กิจวัตรประจำวัน ทุกคนคงเคยทำกิจวัตรประจำวันกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นการนอน การตื่น การเข้าห้องน้ำ การล้างมือ หรืออะไรก็ตาม แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า นักบินอวกาศทำกิจวัตรประจำวันบนยานอวกาศอย่างไร แน่นอนว่าในยานอวกาศแตกต่างกับบนโลกมากๆ การเดินก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ ผมก็จะพาทุกคนมาชมกันว่าการทำกิจวัตรประจำวันบนยานอวกาศจะมีอะไรบ้าง และเขาทำกันอย่างไร การล้างมือ แน่นอนว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะโควิด สิบเก้า ทุกคนต้องสวมแมสและล้างมือเพื่อป้องกันและฆ่าเชื้อไวรัส แต่ถ้าอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงล่ะ จะล้างมือกันอย่างไร ในสถานีอวกาศจะมีถุงถุงหนึ่งที่มีชื่อว่า No Rinse Body Bath มันจะเป็นถุงที่เป็นน้ำผสมกับสบู่ แล้วก็เป็นหลอดที่มีที่ล็อกด้วย การล้างมือก็เพียงแค่ปลดล็อกที่หลอด บีบน้ำออกมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็เอามือช้อนน้ำ จากนั้นก็ล้างมือตามปกติเหมือนอยู่บนโลกเลย บนสถานีอวกาศจะมีผ้าเช็ดมืออยู่ตรงส่วนต่างๆของสถานี เราก็เพียงแค่เช็ดมือเหมือนกับอยู่บนโลก นอน การที่อยู่บนยานอวกาศแน่นอนว่าทุกคนยุ่งมากๆเลย ทำงานหนัก ทำงานทั้งวัน แล้วก็ออกกำลังกายด้วย ว่าแต่การนอนบนยานอวกาศนั้นทำอย่างไรล่ะ บนสถานีอวกาศจะมีห้องนอนเล็กๆอยู่ประมาณหกห้อง อยู่ตรงส่วนที่เรียกว่า Node ทู ของสถานีอวกาศ ซึ่งอยู่ตรงหน้าของยาน ด้านในก็จะมีถุงนอนอยู่หนึ่งอันที่ผูกติดกับผนัง คุณคงคิดว่าไม่มีหมอนงั้นเหรอ การนอนแบบนี้คงไม่สบายแน่ๆ แต่ด้วยสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เพียงแค่คุณทำตัวสบายๆ relax เพียงแค่นี้คุณก็จะหลับทันที การทำอาหาร อาหารของนักบินอวกาศมักจะถูกบรรจุในหลอด คล้ายๆกับหลอดยาสีฟัน และก็ถุง dehydrated packets หรือแปลเป็นไทยก็คือถุงสุญญากาศ ตัวอย่างในวันนี้ที่ผมจะนำมาให้ทุกคนดูก็คือการทำแซนด์วิชตอร์ติยาไส้เนยถั่วและน้ำผึ้ง Honey and Peanut Butter Tortilla Sandwich ซึ่งเป็นเมนูที่คุณสามารถทำได้บนโลก แต่จะมาทำบนอวกาศแทน อันดับแรกเลย เราจะนำถุงสุญญากาศที่มีแป้งทอร์เทียสุกแล้วที่มันอยู่ด้านใน ซึ่งเราสามารถเก็บได้ถึง สิบแปด เดือนเลย จากนั้นเราก็แกะซองแป้งทอร์เทีย แกะซองเนยถั่ว บนสถานีอวกาศมีกรรไกรด้วยนะ เราก็แค่เพียงทาเนยถั่วลงไปบนแป้ง สุดท้ายก็แค่บีบน้ำผึ้ง